ลิเบียเป็นประเทศในแอฟริกาเหนือ มีชายฝั่งบนทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตั้งอยู่ระหว่างประเทศอียิปต์ไปทางตะวันออก และประเทศซูดานไปทางตะวันออกเฉียงใต้ มีประเทศชาด ประเทศไนเจอร์อยู่ทางทิศใต้ และประเทศแอลจีเรีย ตูนิเซียอยู่ทางทิศตะวันตก ลิเบียมีเมืองหลวงชื่อทริโปลี ประเทศลิเบียมีพื้นที่เกือบ หนึ่งล้านแปดแสน ตารางกิโลเมตร นับเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสี่ในทวีปแอฟริกา และเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุด เป็นอันดับที่สิบเจ็ดของโลก เมืองหลวงกรุงทริโปลีมีชาวลิเบียอาศัยอยู่ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน จากประชากรทั้งหมดประมาณ หกจุดสี่ ล้านคน และมีผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า จี ดี พี สูงเป็นอันดับสี่ของทวีปแอฟริกา ซึ่งเป็นผลมาจากปริมาณของปิโตรเลียมสำรองขนาดใหญ่ และประชากรที่ค่อนข้างน้อย ลิเบียเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่ผลิตน้ำมันแล้วก็ร่ำรวยที่สุดในโลก หลังจากที่ได้รับเอกราชเป็นราชอาณาจักรลิเบียในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จนถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ลิเบียอยู่ภายใต้การปกครองของโมฮัมเหม็ด กัดดาฟี ผู้ซึ่งก้าวขึ้นสู่อำนาจจากการรัฐประหาร และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีการประท้วงและการเดินขบวนครั้งใหญ่ทั่วประเทศ เพื่อต่อต้านรัฐบาลกัดดาฟี และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ฝ่ายกบฏสามารถที่จะควบคุมหัวเมือง และนครชายฝั่งได้หลายแห่ง โดยที่ฝ่ายสนับสนุนกัดดาฟียังคงควบคุมเมืองชายฝั่ง ก็คือเมืองเซิร์ตและเมืองบานิวลิกทางตอนใต้ของกรุงทริโปลี ก่อนที่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองกำลังฝ่ายกบฏเข้ายึดครองกรุงทริโปลีได้เบ็ดเสร็จ และสามารถที่จะขับไล่กัดดาฟี สงครามกลางเมืองระหว่างสองฝ่ายดำเนินมาถึง ยี่สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่เมืองเซิร์ต ขบวนรถของกัดดาฟีและผู้ติดตามถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธของนาโต้ระหว่างการหลบหนี ผู้ติดตามถูกสังหารระหว่างการสู้รบ ขณะที่กัดดาฟี บาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา แม้รัฐบาลกัดดาฟีจะถูกโค่นล้มแต่ลิเบียยังคงประสบปัญหาความขัดแย้งหลังการเลือกตั้งในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลิเบียแตกออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ฝ่ายรัฐบาลปรองดองแห่งชาติ ซึ่งเป็นรัฐบาลที่สหประชาชาติให้การรับรอง มีศูนย์กลางอยู่ที่ทริโปลี และฝ่ายผู้แทนราษฎรลิเบีย ซึ่งมีฐานอยู่ที่โตบรุก ทั้งสองฝ่ายรวมถึงฝ่ายรัฐอิสลามอิรักและเลแวนต่างสู้รบกันในสงครามกลางเมืองลิเบียครั้งที่สอง เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กองกำลังฝ่ายรัฐบาลปรองดองแห่งชาติยึดเมืองเซิร์ตจากฝ่ายรัฐบาลอิสลามและเลแวนได้สำเร็จ ส่งผลให้รัฐอิสลามและเลแวนนั้นเสียที่มั่นที่สำคัญทั้งหมดในลิเบีย ซึ่งต่อมา ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายรัฐบาลปรองดองแห่งชาติบรรลุข้อตกลงหยุดยิงถาวรกับกองทัพแห่งชาติลิเบียที่ภักดีต่อฝ่ายสภาผู้แทนราษฎร และจัดตั้งรัฐบาลเฉพาะกาลขึ้นในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อบริหารรัฐก่อนมีการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่